สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับผมมี quiz สิบข้อให้เพื่อนๆเล่นครับทั้งสิบข้อนี้เป็นปัญหาเชาว์นะครับคือเราสามารถคิดและวิเคราะห์จากรูปที่เราเห็นจริงๆแล้วหาคำตอบมาได้ทุกข้อเลยครับวันนี้ผมจัดมาสิบข้อมีอะไรบ้างเรามาวัด iq กันดีกว่าครับ
ห้าห้าห้า Infinity.
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยวผมจะบอกคำถามทั้งหมดสิบข้อก่อนเลยละกันเดี๋ยวค่อยเฉลยช่วงท้ายทีเดียวนะครับเพื่อนๆดูแล้วก็กดหยุดแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์หรือไม่ก็เขียนใส่กระดาษอะไรก็ได้ครับแล้วค่อยตอบทีเดียวสิบข้อเลยก็ได้แล้วแต่ถนัดเลยนะครับแต่คือผมถามทั้งหมดสิบข้อเดี๋ยวค่อยเฉลยทีเดียวสิบข้อทีหลังนะครับมาเริ่มที่คำถามแรกเลยนะครับรูปขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับนักโทษสามคนครับกำลังต่อตัวกันขึ้นไปถึงหน้าต่างครับอันนี้ครับโจทย์ง่ายๆเลยครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าแตะถึงหน้าต่างปุ๊บจะสามารถหนีได้เลยครับผมอยากถามว่าสามคนเนี้ยจะใช้วิธีไหนที่จะทำให้แตะถึงหน้าต่างได้ครับพอดีผมบอกไปในตอนต้นนะครับว่ามันมีคำตอบอยู่ในรูปเลยไม่ได้มีแบบว่าหลอกมีทริคเฮ้ยหันหลังไปหยิบโต๊ะหยิบเก้าอี้มาไม่มีนะครับแค่ในรูปนี้เท่านั้นคำตอบอยู่นี้เพื่อนๆลองหาคำตอบดูนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะแตะถึงหน้าต่างได้ครับอ่าง่ายๆนะอันนี้นะโอเคกดหยุดไว้ก่อนแล้วไปเขียนตอบเขียนไหนก็ได้นะครับถ้าพร้อมแล้วมาดูต่อแล้วไปต่อกันเลยครับคำถามที่สองครับคำถามนี้ครับเห็นไหมครับว่ามีรอยกระสุนสามรอยบนกำแพงครับถามง่ายๆเลยครับว่ากระสุนช่องไหนนะครับที่ถูกยิงมาเป็นอันดับแรกครับอ่าหนึ่ง สองหรือสามมันมีคำตอบอยู่เพื่อนๆต้องสังเกตดูในรูปดีๆนะครับบอกอย่างเดียวว่าขนาดของช่องนี้ไม่ใช่นะครับต้องดูแบบบางอย่างลองดูแล้วกันนะครับตอบมาว่าเลขไหนคือกระสุนนัดแรกที่ยิงออกมานะครับอืมลองดูลองดูลองดูอ่ะคำถามต่อไปนะครับอ่ะรูปนี้นะครับนี่คือเพื่อนบ้านทั้งสามคนครับพอดีว่าของของผมหายครับแล้วผู้ร้ายเนี่ยคือหนึ่งในสามบ้านนี้แหละครับผมอยากถามเพื่อนๆว่าบ้านหลังไหนที่เป็นขโมยครับเพราะว่าตอนที่เกิดเรื่องขึ้นน่ะทั้งสามคนบอกว่าไม่ได้ออกไปไหนเลยครับอยู่บ้านอย่างเดียวถามง่ายๆเลยครับว่าบ้านไหนคือขโมยกันแน่ครับบ้านที่มีรถสีอะไรก็ได้บอกก็ได้ครับสีส้มสีม่วงหรือสีเขียวเขียนคอมเมนต์ตอบมาครับว่าบ้านไหนคือขโมยกันแน่นะครับอืมต้องสังเกตให้ดีครับอันนี้คำถามข้อที่สี่ครับเมื่อสิบนาทีก่อนมีการขโมยของเกิดขึ้นที่ร้านอาหารคาเฟ่แห่งหนึ่งบนชายหาดนี้ซึ่งมีร้านเดียวเลยนะครับซึ่งทั้งสี่คนที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงเนี้ยต่างคนต่างบอกว่าไม่ได้ไปคาเฟ่นั้นในช่วงสิบนาทีที่ผ่านมาเลยครับคือทุกคนซื้อของจากคาเฟ่นั้นหมดแต่ว่าซื้อก่อนสิบนาทีนั้นแล้วครับผมอยากถามเพื่อนๆว่าคนไหนคือขโมยกันแน่ครับอ่าลองดูครับบอกนะครับว่าคำตอบอยู่ในรูปภาพครับลองหากันดูนะครับว่าคนไหนครับคือขโมยเหตุผลเพราะอะไรเขียนมาด้วยนะเมื่อตอบแล้วไปข้อต่อไปครับคำถามข้อที่ห้านี้ครับเห็นไหมครับมีระเบิดและเวลาตั้งอยู่พร้อมเชื่อมกับสายสีเขียวและสีแดงครับผมอยากถามเพื่อนๆว่าเวลาไหนที่มันจะระเบิดครับอ่ะลองดูคำตอบครับแต่เวลาอะไรเวลาเท่านั้นเลยหรือเปล่าเวลาเที่ยงเวลาตัดสายเวลาอะไรยังไงไม่รู้ครับลองหาคำตอบเขียนคำตอบมาดูนะครับว่าเวลาไหนกันแน่ที่ระเบิดนี้มันจะระเบิดครับ ดูดีนะผมบอกแล้วคำตอบอยู่ในภาพนะครับอ่ะเขียนเลยก็อยู่ไปดูไว้แล้วเขียนถ้าพร้อมแล้วไปต่อครับคำถามข้อที่หกนี้นะครับหนึ่งในคนร้ายซ่อนอยู่ในงานปาร์ตี้คอสเพย์อันนี้ครับผมอยากถามว่าคนไหนคือคนร้ายกันแน่ครับลองดูนะครับว่าแบบเออเหมือนประมาณว่าพฤติกรรมของคนร้ายมันควรจะต้องเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่ามันมีเหตุผลอยู่นะครับว่าทำไมคนนี้ถึงเป็นคนร้ายอ่ะลองหาคำตอบมานะครับหยุดวิดีโอเขียนไว้แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะครับอ่ะหยุด อ่ะเขียนเสร็จแล้วนะอ่ะไปกันต่อเลยครับอยู่ที่ตัวเองก็มีนะข้อที่เจ็ดนี้ครับมีคนสองคนครับเล่นหมากรุกกันห้าเกมแต่ทั้งคู่นี้ชนะกันสามเกมทั้งคู่เลยครับ เฮ้ย แล้วไม่ มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้อย่างไรครับลองหาเหตุผลเขียนตอบผมหน่อยครับว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นได้อย่างไรครับทั้งสองคนชนะสามเกมทั้งคู่เลยครับอะไรเนี่ยเฮ้ยเป็นไปได้ไง อืม อ่ะเขียนได้ยังเขียนได้แล้วไปต่อครับคำถามข้อที่แปดนี้นะครับจากรูปเลยนะครับช็อกโกแลตหนึ่งแท่งและน้ำหนึ่งขวดราคาสิบเอ็ดบาทครับถ้าเกิดว่าช็อกโกแลตมันแพงกว่าน้ำสิบบาทแล้วขวดน้ำเนี่ยจะราคาเท่าไหร่ครับอ่าลองคิดดีๆนะดูเหมือนง่ายนะบางทีแบบตอบมันรู้ดีๆเฮ้ยสิบลบหนึ่งมันได้เก้านะเฮ้ยมันไม่ใช่สิบนะลองนึกดีๆนะ <laughs> ประมาณนั้นครับอ่ะลองคิดดูนะครับว่ามันเท่าไหร่กันแน่ครับตกลงน้ำมันกี่บาทกันแน่ครับอืมอ่ะถ้าให้ดีก็ตอบราคาช็อกโกแลตไปด้วยเลยก็ได้จะได้หายสงสัยนะครับอืม แอบงงเล็กน้อยนะอันนี้ <laughs> อ่ะมาคำตอบข้อที่เก้าลองเดามั่วๆกันดีกว่าครับเอ้ยไม่เดาดิอ่ะของจริงครับนี่ครับจากรูปที่ขึ้นให้นี้นะครับ M T W จุดจุดจุดเป็นว่างไว้หนึ่งตัวนะครับ F S S เพื่อนๆคิดว่าตัวอักษรที่หายไปตรงนี้คืออะไรครับลองดูครับลองเชื่อมโยงดูว่าไอ้เจ้าตัวอักษรพวกนี้มันจะหมายถึงอะไรได้บ้างแล้วถ้าเธอเป็นตัวผลตัวอะไรที่หายไปนะครับลองดูมีคำตอบอยู่นะครับลองดูดีๆนะใจเย็นๆค่อยๆคิดช้าๆชัดๆหาคำตอบเจอแน่นอนอ่ะกดดูวิดีโอแล้วเขียนครับ แล้วเนาะไปต่อเลยครับคำถามสุดท้ายนี้ครับผมเชื่อว่าเพื่อนอาจจะเคยเห็นมาเยอะแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าตอบถูกกันหรือเปล่าครับเอาง่ายๆเลยครับเสื้อตัวนี้มีรูทั้งหมดกี่รูครับอ่าตอบเลยง่ายๆโอ้โหเห็นชัดๆเลยค่ะสองรูใช่ไหมล่ะคำตอบไม่ใช่สองแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับอ้าวลองดูแล้วกันนะครับว่าเสื้อตัวนี้มีกี่รูครับอ่าเขียนมาเขียนมาโอเคสิบข้อนะจะเฉลยนะเขียนมากดหยุดไว้ก่อนนะครับข้อไหนยังไม่ได้ย้อนกลับไปฟังใหม่แล้วเขียนคำตอบมาให้ครบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันครับ จบยังเสร็จยังเสร็จแล้วมาเรามาดูเฉลยกันดีกว่าครับ และนี่คือเฉลย มาเลยครับเริ่มที่รูปแรกสุดเลยนะครับสังเกตดีๆครับผมบอกแล้วครับว่ามันมีอยู่แค่นี้แหละผมใบ้ให้ง่ายๆนะครับว่าแขนของนักโทษครับสังเกตนะครับคนบนแขนสั้นเลยไม่ถึงครับถ้าเราสลับกันล่ะครับให้คนไม่ต้องเอาเอาคนบนล่างสุดเอาเอาคนตัวล่างสุดที่ตัวสูงสุดอะขึ้นไปข้างบนแทน ถูกป่ะเอาคนล่าสุดขึ้นไปข้างบนแทนครับความสูงของการต่อมันจะเท่าเดิมแต่สิ่งที่เพิ่มมากขึ้นคือแขนจะเอื้อมไปแตะถึงครับเพราะคนตัวล่างแขนยาวกว่านั่นเองครับง่ายๆเลยแค่นี้เห็นไหมครับแค่นี้นักโทษสามคนนี้ก็หนีออกมาได้แล้วครับแล้วก็จับกลับมาใหม่แล้วก็โดนโทษหนักขึ้นเพราะว่าหนีคุกนะครับอ่าเห็นไหมครับบอกแล้วครับว่ามันมีเฉลยอยู่ในรูปเลยอยู่แล้วนะครับเห็นไหมเป๊ะๆเลยนะครับอ่ะไปรูปที่สองก่อนนะครับรูปนี้ชัดเจนเลยครับว่ากระสุนหมายเลขสองนั้นถูกยิงก่อนครับเพราะอะไรไหนใครตอบถูกมั่งเดี๋ยวขอลองอ่านคอมเมนต์ดูก่อนดิมีไหม <laughs> ที่ถูกนะครับเพราะว่ารอยรูกระสุนจากหมายเลขหนึ่งและสามนะครับมันมาหยุดที่รอยแตกจากกระสุนหมายเลขสองนั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าหมายเลขสองถูกยิงก่อนครับยิงแล้วก็เป็นรอยแตกเท่านี้ปุ๊บพอหมายเลขหนึ่งกับสามยิงมามันมาชนกับรอยแตกมันไปต่อไม่ได้มันเลยจบแค่นั้นครับมันเป็นหลักฐานอย่างดีเลยครับว่าไอ้กระสุนรูที่สองเนี่ยถูกยิงก่อนครับโอ้ยลึกซึ้งลึกซึ้งลึกซึ้งเห็นไหมแต่มันก็เป็นความจริงครับโอ้ มาข้อที่สามครับคนไหนคือขโมยโอ้โหชัดเจนเลยครับบอกว่าอยู่บ้านตลอดสังเกตที่รถคันแรกตัวสีแดงสิครับทำไมใต้รถมีน้ำนองอยู่ถูกไหมครับถ้าเกิดเขาจอดรถอยู่แล้วฝนตกแบบนี้เหมือนอีกสองคันที่เหลือเห็นไหมครับมันจะไม่มีน้ำไปอยู่ใต้รถครับเพราะรถมันเป็นเหมือนหลังคาบังไว้นะครับแต่คนแรกมีน้ำอยู่ใต้รถแปลว่าออกไปแล้วเพิ่งกลับเข้ามาครับคนนี้โกหกครับคนนี้คือขโมยจับเลยจับเลยจับเลย <laughs> ข้อที่สี่ครับเฉลยก็คือคนถือไอติมนั่นแหละครับง่ายๆเลยเพราะอะไรหรอครับเพราะบอกว่าในช่วงสิบนาทีที่ผ่านมายังไม่ได้ไปที่คาเฟ่เลยสิบนาทีไอติมไม่ละลายหมดหรอกครับพี่ต่อให้พี่ไม่ได้กินมันก็คงละลายหมดนะครับแต่ในรูปนี้ยังถือดีเดย์อยู่แปลว่าเพิ่งไปมาครับแสดงว่าโกหกก็ต้องขโมยแน่นอนคนนี้อ๋อ ง่ายอันนี้ง่ายนะครับมาต่อที่รูปที่ห้าครับคำตอบก็คือจะระเบิดเวลาไม่มีครับไม่ระเบิดครับเพื่อนๆลองไล่สายดูดีนะครับสายของไอ้ตัวนาฬิกากับระเบิดมันไม่ได้ต่อกันครับมันจะระเบิดอย่างเดียวก็คือคนดันทะลึ่งไปจุดไฟที่ระเบิดหรือไปเตะมันมันกระแทกแรงระเบิดอะไรอย่างนั้นนะครับแต่มันคือเหนือนอกเหนือโจทย์เราไม่นับเราเฉพาะในโจทย์เรานะครับไม่มีครับมันไม่ได้จุดระเบิดอยู่มันแค่มองว่าเฉยๆนะครับ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เนาะข้อที่หกครับคนร้ายคือคนไหนคนไหนคนไหน <laughs> ผมเชื่อว่าหลายคนน่ะตอบเป็นคนที่ใส่เกงในเพราะว่ามันวิตถารอะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับตามหลักความเป็นจริงเวลาคนที่จะมางานคอสเพย์เอาส่วนมากนะมันอาจจะมีแบบนี้บ้างแต่ส่วนมาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเขาจะทำชุดเป็นธีมเดียวกันเช่นแบทแมนแบทแมนทั้งเซตเห็นไหมครับจะเป็นสมมุติว่าเป็นซูเปอร์แมนก็ซูเปอร์แมนทั้งเซตแต่ดูคนขวาสุดครับเขาเอามารวมผสมกันมั่วหมดเลยอ่าหัวยางข้างล่างยางข้างบนยางเนี่ยนะหัวเป็นอ่าหมูหมูไอไออะไรนะ Angry Bird ใช่ไหมเสื้อเป็นซูเปอร์แมนใช่ไหมแล้วแบบคือกางเกงอะไรไม่มีคือคือเขาไม่พร้อมอะครับแค่ว่าเอาหลายอย่างมารวมกันด้วยสามคนเป็นธีมเดียวกันหมดเลยมาริโอมาริโอแบทแมนแบทแมนไอ้กบกบมีมก็กบมีมนั้นไปหมดเลยเห็นไหมครับแสดงว่าคนที่คนที่ขวาสุดเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโจร เก้า สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับอืมอย่างนี้นี่เองข้อที่เจ็ดครับหมากรุกสุดวุ่นวายอันนี้ครับแน่นอนครับว่าจะมีเงื่อนไขเดียวที่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นได้ก็คือสองคนนี้ไม่ได้แข่งกันครับเข้าใจไหมครับผมว่ามีสองคนแข่งหมากรุกแต่ไม่ได้บอกว่าเขาแข่งกันเข้าใจไหมครับสองคนนี้เล่นหมากรุกจริงเขาก็แข่งกับแต่ละคนแต่ละคนไปแข่งกันแล้วทั้งคู่ก็ชนะสามเกมเหมือนกันแค่นั้นเองเห็นไหมครับอ่านโจทย์ให้ดีครับข้อบนแล้วคำตอบมันอยู่ในโจทย์อยู่แล้วอยู่ในโจทย์อยู่ในรูปทั้งหมดแล้วนะครับอ่านโจทย์ให้ดีนะครับโอ้ข้อนี้ผมก็ตอบผิดตอนที่ผมเจอ <laughs> ผมงงมากเลยดีนะครับถ้าเพื่อนตอบถูกแปลว่าเพื่อนเก่งมากครับคำตอบของข้อนี้ครับผมเชื่อเลยว่าโอ้ยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตัวผมเองด้วยนะครับจะตอบว่าน้ำเปล่าหนึ่งบาทและช็อกโกแลตสิบบาทนะครับเดี๋ยวผมบอกไปครับนึกดีถ้าช็อกโกแลตสิบบาทน้ำเปล่าหนึ่งบาทลบกันมันจะห่างกันเก้าบาทครับมันไม่ใช่ผมบอกว่าช็อกโกแลตมันแพงกว่าน้ำสิบบาทใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นน้ำเปล่าจะราคาห้าสิบตังค์ครับ ลืมหรือเปล่า ว่าสกุลเงินเรามันไม่ได้มีแค่บาทนะครับมันมีย่อยไปห้าสิบตังค์ไงน้ำเปล่าราคาห้าสิบตังค์ส่วนช็อกโกแลตราคาสิบบาทห้าสิบตังค์ครับรวมกันเป็นสิบเอ็ดบาทพอดีแล้วราคาห่างกันสิบบาทด้วยเป๊ะอะเป๊ะนะอ่าคิดให้ดีครับคิดให้ดีผมเองก็ผิดเหมือนกันข้อนี้ <laughs> ข้อต่อไปครับอักษรที่หายไปครับคือตัว T นั่นเองครับทำไมถึง T ครับบอกเลยก็ได้ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับคือ ตัวหน้าสุดของวันนั่นเองครับวันวันภาษาอังกฤษนะครับ Monday M Tuesday T Wednesday W เว้นหายไปก็ต้องเป็นอะไรครับแน่นอนไล่มาอย่างนี้แล้ว Thursday วันพฤหัสนะครับต้องเป็นตัว T นะครับต่อไป Friday วันศุกร์ใช่ Saturday Sunday S S ทุกฉะนั้นอันที่ตัวหนังสือพวกนี้คือเรียงตามวันในเจ็ดวันเป็นภาษาอังกฤษนะครับตัวที่หายไปคือตัว T ครับนั่นคือคำตอบแล้วก็สุดท้ายนี้ครับบอกเลยครับว่าไม่ใช่สองรูนะครับหลายคนก็ตอบว่าสี่รูครับก็ยังไม่ถูกอีกครับคือสี่รูแน่นอนครับรูตรงกลางที่ขาดก็คือด้านหน้าด้านหลังเสื้อมันมีสองด้านถูกไหมครับพอขาดสองช่องอย่างนี้ก็แปลว่าขาดหน้าสองหลังสองเป็นสี่นะครับอย่าลืมนะครับเสื้อมันมีรูมากกว่านั้นครับคอเสื้อก็นับเป็นรูครับอ่าห้าแล้วแขนสองข้างหกเจ็ดแล้วก็ที่ตัวข้างล่างครับแปด แปดรูครับเสื้อตัวนี้มีแปดรูถ้าไม่นับรูเยอะเริบอยู่นะครับ นี่คำตอบครับแปดรูครับเป็นไงบ้างครับทั้งสิบข้อเพื่อนๆตอบได้กี่ข้อครับผมจะลงไปได้อ่านคอมเมนต์ห้าม edit นะครับเวลาแบบเอ้ยพอพอมาดูเฉลยแล้วมา edit ทีหลังไม่เอานะครับใครที่ edit ขึ้นว่า edited ผมไม่เอาผมไม่นับเลยครับผมไม่นับผมข้ามเลยถือว่าถือว่าแอบ edit อะไรอย่างนี้นะครับเขียนคำตอบได้แบบไหนแบบนั้นเลยนะครับมาลองดูกันครับว่าเพื่อนๆตอบได้กันกี่ข้อครับอันนี้มันเป็นคำถามที่จะถ้าตอบไม่ได้มันไม่ได้แปลว่าเราโง่นะครับคือบางทีมันเป็นจุดที่เรามองข้ามไปมองไม่ถึงอันนี้มันเป็นตัวที่เหมือนมาช่วยให้เรามองได้รอบด้านมากขึ้นเวลาเจอโจทย์หรือเจอคำถามอะไรเงี้ยให้เราลองมองและลองคิดมากขึ้นนะครับว่านะครับอันนี้มันเป็นแบบเหมือนฝึกฝึกสมองฝึกปัญหาเชาวน์ฝึกความคิดของเราเฉยๆนะครับตอบไม่เป็นเยอะเนี่ยถือว่าดีนะครับยิ่งตอบไม่เป็นเยอะทำให้รู้ว่าเฮ้ยอ่าเราคิดให้รอบคอบมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับบางคนถ้าตอบได้เยอะอย่างเงี้ยที่แบบ สบายมากต่อไปฉันก็คิดไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วมันก็จะประมาทไปประมาณนั้นนะครับมันมีข้อดีทั้งหมดเลยจะเป็นแบบไหนก็ตามนะครับยังไงก็ผมรู้สึกว่ามันสนุกผมเลยเอามาฝากเพื่อนๆนะครับไม่ต้องห่วงยังไงถ้าเกิดผมเจออะไรแบบนี้จะเอามาฝากเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมผมชอบนะแบบนี้มันสนุกคือผมเล่นเองก่อนด้วยแล้วรู้สึกว่าแบบ สิบข้อได้อยู่สี่ข้อเงี้ยบาง quiz เนี่ยได้แบบ เก้าข้อหายไปตกข้อเดียวบาง quiz นี่ไม่ได้เลยนะครับบาง quiz นี่ยากเกินไปก็มีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมว่าค่อยๆทยอยทำเอามาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับอย่างไรก็ตามถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่จากผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามและกดกระดิ่งไว้แล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาด quiz เจ๋งๆแบบนี้การรีวิวของหรือว่าการพิสูจน์การทดลองต่างๆพับกระดาษเล่นของเล่นนะครับโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ โอ้ปวดหัวเลยทำ quiz พวกนี้ เดี๋ยวครั้งหน้าเอามาฝากเอาให้ยากขึ้นกว่าเดิมอีกอืม